พาหมูน้อยมากินนอกสถานที่ วันนี้มากินอะไรแฮมเบอร์เกอร์ นี่คือสภาพโต๊ะเรานะคะ แฮมเบอร์เกอร์เด็ก ยังไม่ได้ทันกินเลย เพราะว่ามัวแต่กินไอ้ มันฝรั่งบดกับเฟรนช์ฟราย ร้านแฮมเบอร์เกอร์ซิลบิลล่ายี่ห้อของที่สวีเดน Lampa ลูก
ล้ำป่ะ
lampa อันนั้นก็ lampa เต็มเลยใช่ lampa
ล้ำป่าล้ำป่าเต็มเลย
lampa ลูก มาตั้งแต่ร้านเปิดเลย11 โมง วันนี้พาวินตื่นสายตื่น8 โมงพาวินก็เลยยังไม่ง่วงโอ้ยยังไม่ง่วง
อ๋อซื้อมุก
ปกตินะ ตอนนี้ก็จะเตรียมนอนแล้วเพราะว่าตื่นเช้าตื่น6 โมงอย่างเงี้ย พาวินพาวินมาม่าเช็ดปากให้ พาวิน เสื้อตัวนี้ไหลตกมีคนมา
อืมเรือมา
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอาหารกลางวัน11 โมง11 โมงกว่าคนก็ทยอยมา อ่ะไหนเฟรนช์ฟรายอ่ะกินเฟรนช์ฟรายพาวินชอบกินเฟรนช์ฟรายอันนี้ของมาม่าลูก วินชอบกินเฟรนช์ฟรายโอ้โหโยก มีดนตรีโยก <laughs> อะไรอะไรอะไร มีความสุขอ่ะ มีความสุขหรือว่าอะไร
น่านะ
มีความสุขหรือว่าอะไรขาเขอกระดิกไปหมด มีความสุขเหรอลูก ได้ออกนอกบ้านมีความสุข ดูป๊าป๊าเอาสร้อยพระให้ใส่ย้อยใช่ เขาก็เดินใส่ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กของเขาอะ รถป๊าป๊าอยู่นู่นลูกรถป๊าป๊าใช่ใช่รถป๊าป๊า มีห้องสำหรับเด็กเล่นด้วยนะ แต่ว่าเราหิวเรามากินก่อน ล้ำป่ะลูกช่วงนี้กำลังอยากรู้อยากเห็นชี้ รู้จักคำศัพท์ว่าไฟ หลอดไฟอะไรเงี้ย lampa เขาก็จะไปไหนเขาก็จะชี้ lampa lampa ชี้หลอดไฟตลอดเวลา ถ้าบินเหลือแฮมเบอร์เกอร์กลับไปกินบ้านเนี่ยกินไม่หมดอ่ะเนี่ย ชุดเด็กไอชุดอาหารเด็ก เขาเรียก fun box เพียบเลยอ่ะ ได้น้ำเอ้ยเราสั่งเป็นนม แฮมเบอร์เกอร์อันเล็กแล้วก็มีมันฝรั่งบด แล้วก็ได้ของเล่นมาอีกชุดหนึ่งเป็นจิ๊กซอว์คุ้มมากอะสั่งชุดเด็กอะ
อ่ะโชว์จิ๊กซอว์หน่อย
ถูก ถูกด้วย วันนี้มาใช้ส่วนลดด้วยโห กินหมดเนี่ย กินหมดเนี่ย3คน แฮมเบอร์เกอร์3อัน มีสลัด มีเฟรนช์ฟราย มีน้ำ 3คนแค่เท่าไหร่เอง 160 ประมาณ500บาท ถูก อาหารจานด่วน ว่าไงลูก อุ้ยรถ โอ้รถไอ้นี่ เขาเรียกรถอะไรนะ รถบรรทุก รถบรรทุก lastbil พาบินรู้จักไหม lastbil ชี้แล้วเนี่ย ตอนนี้พาวินนั่งติดหน้าต่าง แล้วก็เห็นรถทุกคันเลยที่ขับผ่านไปผ่านมาเขาจะชี้
ป๊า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 บิน
แล้วข้างหน้าเป็นที่จอดรถด้วย เขาจะชี้นะรถป๊าป๊า อ๋อ อารมณ์ดี พาออกนอกบ้านอารมณ์ดี เดี๋ยวพามากินข้างนอกอาทิตย์ละครั้ง โอเค ป๊าป๊าใช่รถป๊าป๊าลูก
อ่ะ
ใจมันไอ้นี่ยังเคี้ยวไอ้เป็นไฟ เอาลอง เดี๋ยวนมหก มองเห็นเปล่า เดี๋ยวหก กินนม โอ้ กินนม <laughs> นมนะลูกมันไม่ได้ซ่าขนาดนั้น มันฝรั่งบดชอบกิน ชอบกินเฟรนช์ฟราย อารมณ์ดีอ่ะลูก เอาไหน เอานมอีกอ่ะลูก
โอ้ย
เอานมอีก
เช็ดเช็ดเช็ดมือเช็ดมือเก็บไว้
มือเรายาวจริงๆ เดี๋ยวโดนเสื้อลูก มาเช็ดมือให้ เอานม เอานม ให้หลอดก็กินไม่ค่อยเป็น หลอดก็เป็นหลอดกระดาษอีก พาวินก็กัดซะเละเลย ไม่ดูดเลย เอาอีกป่ะ เอาอีกป่ะ เดี๋ยวมาเทเพิ่มให้ ก็ให้มาขวดเล็กๆขวดหนึ่ง แต่เทออกค่อยๆกิน เพราะว่าพี่วินน่ะ เวลากินน้ำแล้วชอบบ้วน <laughs> บ้วนเศษอาหารลงไปในน้ำ <laughs> เออ เก่งเก่งเก่ง พาวินได้อะไรลูก ได้อะไรเนี่ย ดูสิ นี่จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์เด็ก มานานๆทีก็มาเอาของเล่นอันใหม่ๆแปลกๆก็ดีเหมือนกัน อันนี้ก็ โตไปนะ อันนี้ยังเล่นไม่เป็นหรอก เผลอๆกัดก่อนนะเนี่ย เป็นกระดาษ โอเค bye bye แล้ว วันนี้พาวินอารมณ์ดีได้ออกมากินอาหารนอกบ้าน bye bye ก่อนพาวิน hej då พาวินยังไม่หายไข้ดี ยังมีน้ำมูก ยังไอบ้างนิดหน่อย หยุดเรียนมา2อาทิตย์แล้วเนี่ย อาทิตย์หน้าจะไปได้ไหมเนี่ย bye bye ละ bye bye แล้วนะ hej då สวัสดีครับ เฮโดแล้วหมามาเฮโดแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ใช่ไหม ใช่ไหม เออจ้าจ้าจ้า bye bye.